แก้มวิชญานี บิวกลิ่นครับ
สวัสดีอีกรอบนะคะ วันนี้ดีใจมากๆนะคะที่ได้มาเจอทุกๆคนนะคะ เพลงนี้นะคะที่หนึ่งในหัวใจเธอนะคะ
คือเท่าที่ฉันมีอยู่ ก็ให้เธอหมดแล้ว เพื่อคำว่ารักฉันทุ่มหมดตัวไม่เคยจะกลัวเสียใจ แต่ดูเหมือนทุกสิ่งมันยิ่งเลือนลางสิ่งที่หวังทำไมหนทางยิ่งไกลแสนไกล บอกเลยฉันยังท้อยังเหนื่อยเหลือเกินเธอไม่ยอมให้ใครเข้าไปถึงทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำแค่ไหนทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอไม่ไหวยังต้องทำอีกแค่ไหน ให้เธอรัก
ท่องเนื้อกันออกไหมคะ
ก็เพราะเธอคือทุกอย่าง ก็รักเธอหมดใจ ต้องแลกสิ่งใดฉันพร้อมเสมอขอแค่เธอนั้นเห็นใจ แต่ดูเหมือนทุกสิ่งมันยิ่งเลือนลางสิ่งที่หวังทำไมหนทางยิ่งไกลแสนไกล บอกเลย ทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำแค่ไหนทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอไม่ไหวยังต้องทำอีกแค่ไหน ให้เธอรัก แต่ตอนนี้ทุกสิ่ง เดินราวสิ่งที่หวังจะไปหนทางที่ไกลแสนไกล บอกเลยฉันทนเหนื่อยเหลือเกิน ทุ่มเทให้เท่าไรก็ไม่ใช่ที่หนึ่งในหัวใจเธอสักที ฉันไม่เหลือไม่มีหนทางนี่คือหมดทุกอย่างที่ฉันมี ต้องทำอย่างไรทำอย่างไรช่วยบอกทีให้ฉันคนนี้พอไม่ไหวยังต้องทำอีกอะไร ให้เธอรัก
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ โอ้โห โอ้ยน่ารักมาก ดีใจมากจริงๆ รู้สึก ประทับใจมากๆ กับเสียงตอบรับเมื่อสักครู่นะคะ ทุกคน happy ใช่ไหมคะ วันนี้พวกเราจัดเต็มมากจริงๆ เมื่อกี้โดมเต็มมาก ซึ่ง dance เต็มที่มาก ส่วนดิฉันมาขึ้นมา Hi แต่ยัง happy อยู่นะคะ happy เนาะ ข้างบนโอเคใช่ไหมคะ โอเคนะคะ โอเคนะคะ วันนี้บอกเลย จ้างช่างแต่งหน้าเลยทีเดียว จริง ปกติแต่งเองนะคะ แต่งเต็มมากจริงๆค่ะ เผื่อทุกคนไม่ต้องใช้แฟลชเยอะไง โอเค อะไรนะคะ เคยบ้าง เดี๋ยวคนอื่นเขางง ทุกคนไม่ตกใจนะคะเต้นบ้ายอค่ะ ก็วันนี้ดีใจมากๆนะคะ ที่เป็นต้องบอกว่าเป็นอีเวนต์แรกที่สีโพธิ์ดำนะคะ ได้ออกมาเจอกับทุกคนนะคะ ได้เจอแบบ แฟนคลับทุกๆคนเลยนะคะ แฟนเพลงของสีโพธิ์ดำด้วยนะคะ วันนี้ขอบคุณมากๆ ที่มาให้กำลังใจพวกเราเยอะมากๆจริง ๆนะคะ เยอะมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ดีใจแล้วก็อบอุ่นมากๆที่ทุกคน ขนาดเพลงแก้มเพลงที่หนึ่งในหัวใจเธอแบบ เอาตรงแก้มยังร้องยากเลยอะแต่ว่าทุกคนร้องแบบเสียงดังมากจริงๆขอบคุณมากจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเพลงต่อไปเนี่ยแก้มมีเพลงพิเศษ เพลงนี้คือแก้มไม่เคยร้องที่ไหนเลย แล้วก็เพิ่งฝึกเลย แล้วเพิ่งฝึกเนี่ยทุกคนก็จะรู้ว่าแก้มจะกังวลเนื้อมากจริงแต่วันนี้เต็มที่เพื่อทุกคนนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนร้องไปกับแก้มด้วย ข้างหน้าโอเคนะคะ เด็กๆเด็กๆ happy เพราะฉะนั้นเพลงนี้นะคะ เรามาร้องด้วยกันเป็นเพลงที่เชื่อว่าหลาย ๆ คนชอบแน่นอนนะคะ ทิ้งไว้กลางทางค่ะ มันดีแค่ไหน กัน ที่เราได้ร่วมทางจนถึงวันนี้ต้องเนิ่นนาน มันเป็นเพราะฉันเองยังดีไม่มากพอ ทั้งที่เธอขอไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอเจอใครดีกว่ามากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ ตรงกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูก แล้วให้ใจของฉันปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนจะพาไปถึง ปลายทา คงไม่มีใครถูกทิ้งไว้กลางทางใช่ไหมคะ ความจริงที่ฉันกลัว กลัวการไม่มีเธอ กลัวถึงวันนี้มันเนิ่นนาน เพียงคำว่ารักเธอ มันคงไม่เพียงพอ ให้รั้งเธอไว้ไม่ได้เลย เมื่อเธอจะไป ก็เข้าใจ เมื่อเธอจากใคร อีกมากมาย คงไม่ต้องรอ ทำถูกแล้วที่เธอเลือกเขา และทิ้งฉันไว้ กลางทาง เมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าวแค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทาง เชื่อว่าหลายๆคนมีความรักแต่ขอให้เป็นความรักที่ดีนะคะ อย่าถูกทิ้งไว้กลางทางนะโอเคไหมช่วยกันร้องดังๆนะ ยัง ทำถูก ต้องกลางทางเมื่อตัวเธอ พบคนที่ดี ที่เธอวาดไว้ในหัวใจ ปล่อยมือฉัน ถูกแล้วให้ใจของฉัน ปวดร้าว แค่ไหน ยอมฝืนใจให้เธอ เดินจากฉันไป เมื่อรู้ว่าเธอ มีคนที่พาไปถึง ปลายทา ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณมากๆค่ะ วันนี้เต็มอิ่มแล้วก็มีความสุขมากๆนะคะ พวกเราภูมิใจแล้วก็ดีใจมากๆนะคะ ที่ได้รับกำลังใจเยอะขนาดนี้นะคะ สำหรับน้องคนต่อไป นี่ไง ยังไม่ทันลงเลย ขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณที่ต้องบอกอีกอย่างหนึ่งก็คือขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ไม่เคยทิ้งสีโพธิ์ดำไว้กลางทางนะคะ ขอบคุณที่เดินหาพวกเราตลอดนะคะ แล้วก็เชื่อว่าน้องชายที่รออยู่ตอนนี้เนี่ยเขาก็พร้อมมากๆแล้ว พร้อมที่จะมาจูงมือทุกคนเดินต่อไป เขาไม่เคยทิ้งใครกลางทาง เขาบอกว่าเขาเป็นพระเอก ลา เป็นพระเอกนะคะ ก็ชอบในความ อ๋อ ยังค่ะ ยังไม่ถึง เฮ้ยแก้ม แก้มยังไม่ได้ร้องอีกเพลงนึง แก้มขอโทษ นี่ไง แก้มพูดไว้ก่อน ว่าเดี๋ยวจะได้เจอกับน้องชาย ก็รักน้องไง ก็ทำไมอ่ะ เราก็ต้องแบบมีความนึกถึงน้องๆทุกคนตลอดเวลา โอ้ยเหงื่อแตกเลยอะตายละ มีอีกเพลงก่อน คือ จะไม่ร้องเพลงเร็วก็ไม่ได้ใช่ไหมคะทุกคน ข้างบนต้องเต้นด้วยแล้วล่ะ ชั้นบน ดี หนูประกวดเสียงอะไรแปลกๆได้เลยนะเมื่อกี้น่ะ ชอบมากจริงๆ เรามาสนุกกันต่ออีกสักเพลงนะคะ ให้แก้มร้องอีกเพลงได้ใช่ไหมคะ ขอแรงๆหน่อย ตรงนี้อย่างเงียบค่ะ
เข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรก เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โซโล่หน่อย อย่ายอมนะคะห้ามยอมแรงมากทีมงาน One two three four.
ช่วยกันร้องได้ไหมคะ สุดยอด
มีแค่เธอ เห็นหน้า มาให้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร โอ้
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น่ารักมากๆ เอาล่ะ ถึงเวลาจริงๆละ คราวนี้ใช่แน่นอน พร้อมจะพบกับน้องชายสุดหล่อหรือยังคะ